สามมากเลยเนาะโอ้ดกกะนีบ่นบ่ไหวมปักมลองวิธีนี้่เดียวนี่ก็ให้ทาผู้ชมบ่งนะก็เป็นนอที่มันปงออกเนาะนี่เฮาได้ตัดออกเนาะถ้าตัวใดที่มันบ่สมบูรณ์เฮาก็บ่งไว้เนาะเฮาก็ัก็สบายดีท่านผู้ชมแล้วก็ขอต้อนรับท่านผู้ชมส่ช่องเจม GTS อีกแล้วนะครับคุผู้ชมก็โดยภายในื้อนี้เนาะก็จะมาเฮ็ดเบี้ยนะหรือว่าทำภารกิจในการขนงาอินทรพาลัมในทิพย์เนาะก็โดยเก็บเบี้ยให้เบิ่งก็โดยเฮาตัดอขกเนาะแบบว่ามันมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆงาที่มันต่ำเราไปจัดระเบียบตัดโขกรวมสวยงามนะครับ ที่สะดวกในการใส่ปุ๋ยหรือว่าขึ้นน้ำเนะบบาะเบื้งวอรจีิเพิ่นกำลังตัดเนาะอย่างประมาณ3ามแถวเนาะอย่างที่ังย่แล้วโอเคเดี๋ยวเข้าไปเอารถไถขึ้นมาเพื่อที่จะขนงาไปทิ่มเนาะเนืน่องจากมันเป็นน้ำแว,ว่าเวลาเาใส่น้ำวัาใส่ปุ๋ยกัน อย่ากพิ่งเยียดเลยโอเคเดี๋ยวมลงแบบรถก่อนเอาพบมาพร้ากันในช่วง่ใบานาะตอนนี้ก็บใบสองกลักกวๆตอนแรงนะตอนสองมันก็วุ่นวายแต่แล้วนะสุขสบายดีวันสุขุสุคนทางสองแตรู้สึกว,ว,ว่าเจียมกับโบค่อยได้ ท้ายทำชิปเนาะส่วนใหญ่ก็ที่เรียกเราทำส่งนที่เรียกประจำบางเทือกับกรีดยางหรือว่ามาส่วนเนาะกับประเทศไทยนี่ก็คือคางนี่ก็คือเราตัดแล้วเรียบร้อยเนาะอันนี้ก็เป็นส่วนท,ที่ขยายออกมาก็เป็นส่วนมันสับปะหลังเนาะในอนาคตก็คิดว่าน่าจะได้ขยายเป็นส่วนอินทปาลัมเนาะ อันนี้ก็เป็นสวนมะเพ็ดเนาะในปุ๊บมาที่หน,นึ่งถามนี่แต่แนวปลูกตามยอมนะัดกัเดียวมีโอกาสเจียมจะเห็ดคลิปเนาะเห็ดคลิปอ่าพาเบิ่งสวนมามีเอียงแน่เนาะนี่ก็เป็นนี่พุมนี่ก็เป็นมะกอื้อเนาะหรือว่าฟักทองในคลิปก่อนหน้านั้นเโาก็ได้ตายเบิ่งตอนในการาปลูกเนาะ อายุประมาณสิบก้มือนะ็สี่ประมาณนี้มาดูเบิงนี่นั่นก็ไอ้เคยหอบเจียนะ๊ยบเนาะกำลังขึ้นน้ำกันอาอโอเคไประเด็นอ,อ,อ,อยู่เจี๊ยบขออนุญาตติดรถไทยขึ้นเมื่อก่อนไปน คิวการขับมือเดียวขับมือเดียวได้โปรดลอง มาธานีพอดีแต่ว่าเขาก็สีไปจอดไว้อยู่ระหว่างกลางแล้วเขาก็จะขนมาใส่นี่เน่ก็ให้เบิง้งต้นอินฟาร์มนั่นนี่มันเป็นหนามนะท่ามสมการของมันแต่ว่าปลายมันปากนี้มันสีหักขานะเพราะว่ามันตายหน,น่อนี้ปากแล้วปวดขนาดน,นี้โอเคเดี๋ยวเจียรจะขนขึ้นรถก่อนมัน สองเนานะอันจับมาตรงระวังเนาะว่าเป็นน้ำเนาะว่าเขาเกี่ยวจับแถวๆทึ่งมันกะเป็นยังนะี่นี่อันนี้ปักมือขนาดระวังเนี่ปักจนได้ด โอเคนะเขาก็ได้คนวางนี้ขึ้นแล้วเรียบร้อยนะเขาจะเคลื่อนย้ายรนะถใบบันการึกปักจะได้ท่านผู้ชมโอ้ยขนาดระวังเพราะว่ามันปายของแต่ละใบนี้มันก็เป็นหนามเนาะแล้วมันปักนี่นมันเสียหักขาเลยต้องได้หาวิธีที่มันง่ายกว่านี้เนานะต้องได้เอาไม้เตรียมที่ว่าเนี่ยโอเคเดเคลื่อนย้ายรถก่อนนะ เดี๋ยวเราจะจอดไว้เครื่องกลางแล้วเราจะขนมาใส่นะถ้าจะย้ายรถไปก็จะบุสะดวกเพราะว่าเราก็ขนคนเดียวนะมันเป็นห้อเป็นพ่อไทยก็เลยบเรียนก็ได้โอเคเดี๋ยวจอดไว้นี่แหละเดี๋ยวหาไม้มา หนีบก่อนไหวมันปักมือปักตีนใส่ลงมือกระปุ่นเนาะจะมันเป็นน้ำนี่ก็เอาเอาไม้หนีบก้อนไปมันสิได้ผลบ่เนาะท่านผู้ชมส่วนก็ยาขหกเนาะเริ่มหกอีแล้วหอตัดหญ้าก็ได้ประมาณ น่าจะเข้าสองเดือนแล้วนะมันก็ลืมหนี่คิดว่าฟังนี้คือสิได้เอารถมาพีเนาะว่ามันเป็นพักแล้วก็มาั้นต้องบักอื้อตอนในะะข้ามมาพี่ตรงเลยทอดแป๊บก็โอเคเนาะเดี๋ยวเอาไปลองใสวิธีที่สมกันเลย เรจะใส่ไม้สวนลักนิมาเนาะงจากหอมือเือมันกระดบไวยปักมือลองวิธีนี้ป้อ้หนักหนักพอสมควรนี่ก,กันจะเอดไปเลยเนาะโอ,อ้จีบเอาหลายพดเนาะมันก็เลยหนัก หมดใส่เล่นๆโอเคเนาะวันนี้เราก็ได้ผลมาหอดวางติดกับฝักทองหรือว่าอือเนาะเดี๋ยวเราจะให้ทำผู้ชมเบิง้งเล็กน้อยนะฮะบาัตรวันสีรษะไปจังไงเนาะเป็นจังได้ฝนะักทองอมาตก,กเกียนยวทำผู้ชม อูม้มากเลยครับปูกใส่ลองสวนอินทผลัมนี่อู้อันนี้มีสามมากเลยเนาะอู้ดอกกะหรี่บ่อยเป็นฟักทองที่เราลองปลูกเนาะนก็ดีกว่าปลามันขึ้นแต่สันแน่ว่าต้องให้มันสร้างคุณค่าให้แก่เขาเนาะ เดี๋ยวเมืองหมันมาเนี่ก็ยังจะจุดปุกเนาะตอนที่มันยังพูทันมานี่ก็หาแนวปลูกใส่รองเขามาเนาะคือนอ่ารองนั่นก็คือเป็นกระลำเนาะฝาคนก็เป็นมะเขือเทศอ่าก็โอเคเดี๋ยวเตรียมคุณคดดุณรถอีกรนะัน <laughs> ดียวนี่ก็ให้ทางผู้ชมเบิ่งเนาะก็เป็นนอที่มันปงออกเนาะนี่เฮาได้ตัดออกเนาะถ้าตัวใดที่มันบ่สมบูรณ์เฮาก็บ่จงไว้เนาะเฮาก็ัดต้องได้ตัดทิ้งนอของต้นอินทพาลโอเคกยังอีกประมาณครึ่งเนาะเดี๋ยวจิมขอตัวคนขึ้นรถอีกก่อนบาดนี้เดี๋ยวเฮาเบิ่งตอนต่อไปกันเนาะกโอเค ก็โอเคนะครับทุกก็เราก็ได้ขนขึ้นรถจนเต็มรถแล้วไปที่เรียบร้อยเนาะต่อไปเราจะนําคนไปทิ้มเนาะก็ส่วนที่ยังบ่ทันขนขึ้นก็นยังประมาณประมาณ30เเนาะเจคิดว่าก็โอเคนะภายในคลินี้ก็คงจะมีซ้ำนี้นะเนาะเราจะขนไปทิ้มแล้วก็ปาให้มันแห้งจน จนแห้งก้าเอาเผาได้เนาะก็จะเผาทิ้งเพราะว่ามันเป็นหนามาี่มันเป็นแบบขยะเปรียบส่ขยะกะ็เป็นขยะอันอันตรายเนาะเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวภายในคลิปนี้ก็มีซ้ำนี้เนาะกะข็ขอขอบคุณขอบใจผู้ชมที่เข้ามารับชมเนาะ,ะอย่าลืมถ้าถูกตื่ใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจีด้วยนะ,ะสำหรับคลิปนี้ก็มีซ้ำนี้ก็ขอกาวคำว่าสบายดีและสวัสดีครับ พบกันในคลิปต่อไป